เสื้อกล้ามเราเป็นผ้านิตที่มีความเงานิดนึงเพื่อให้ความหรู ถ้ากลางวันใส่กับกางเกงที่เป็นกางเกงผ้าคล้ายๆลินินแต่ไม่ใช่ลินิน อันนี้cotton ผสม poly แล้วก็มีลายทางแบบเนี้ยกับเข็มขัด มันก็จะทำให้ลุคเนี้ยคุณลิลลี่ยังได้ความเท่แบบที่ตัวเองเป็น ก็ยังมีความเรียบหรูของตัวเสื้อ คอมันสวย มันเป็นคอตัว
ค่ะ
U
คอยูยูลึก
อ่า ใช่ มันเป็น U เก่งมาก ทำบททดสอบมาแล้ว นั่นแหละ มันก็จะทำให้ total look เนี้ยดูแบบว่าผู้ดีผู้ดีเท่ๆ
อ่า
เซ็กซี่หน่อยๆ ถ้าเพิ่มความเป็นทางการขึ้นมาอีกนิด แนะนำให้ใส่ blazer ในโทนเดียวกัน ไม่ต้องพับปก
อ๋อ
เออปกตั้งนะ ดู formal มากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ของความเท่ เพราะถ้ากางเกงสแล็กปุ๊บอะลุคนี้จะเป็นแบบว่าทางการทางการ
อ่า
แต่อันนี้เรา drop ให้มันเบาลงมาหน่อย เป็นกางเกงผ้าคล้ายๆ ผ้าลีนิน มันก็จะดูเบาลงดูสบายขึ้น แต่ว่าเบรกด้วย structure ของเสื้อที่ไหล่มันตั้งมันเชิด คุณลิลลี่ก็จะดูเฉี่ยว
อืม ค่ะ
ดูเก๋นี่แหละค่ะ total look